สวัสดีครับ พบกับผมนายช่างน้ำพุนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับ ข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณค่าระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ การคำนวณค่าระดับนะครับ จะมีอยู่สามสูตรนะครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีอยู่สามสูตรดังนี้ สูตรที่หนึ่งนะครับ อ่า evaluate นะครับ บวกด้วย พี เอส นะครับ จะเท่ากับ เอช ไอ ครับ คือ evaluate คือตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ บวกด้วยช่องนี้นะครับ จะเท่ากับช่องนี้ โดยที่เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า evaluate หนึ่งร้อยเนี่ยครับ เรา evaluate หนึ่งร้อย บวกกับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดแปดห้าสาม นะครับ จะได้เป็นช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้ในลักษณะนี้นะ โดยที่เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ในการคำนวณหา เอช ไอ นะครับ ถ้าเป็น เอช ไอ นะครับ ก็ใช้สูตรนี้ ต่อมาเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองคือ เอช ไอ ครับ ลบด้วย ไอ เอฟ เอส เท่ากับ elevation ครับ อ่า สูตรสองก็คืออะไรครับ เอา เอช ไอ ตัวนี้นะครับ ไปลบกับตัวนี้ เราจะได้ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใหม่นะ ผมเขียนใหม่นะครับ อ่า ถ้าอย่างแรกเลยนะ ถ้าเราจะไปลบนะครับ ลบกัน หรือบวกกัน เราต้องรู้ว่าอะไรเป็นบวกอะไรนะครับ elevation เดี๋ยวผมเขียนเพิ่มปากกาแป๊บหนึ่งเพิ่มไม่ได้ไม่เป็นไร อ่า elevation นะครับ เรามาดู elevation ก่อน elevation นะครับ ตัวนี้ elevation นะครับ บวกด้วย บี เอส นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ค่ามันจะเท่ากับ เอช ไอ ตัวนี้นะครับ ค่าเท่ากับ เอช ไอ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเรา เอช ไอ นะครับ เอช ไอ ผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนะครับ เราเอา เอช ไอ ตัวนี้นะครับ มาลบกับ ไอ เอฟ เอส นะครับ เมื่อเราลบ ไอ เอฟ เอส เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็น elevation คือตัวนี้นะครับ ได้เป็น elevation ตัวนี้ ทำอย่างไรครับ เราก็ตั้งเลยนะครับ เอาเครื่องคำนวณขึ้นมาครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราใช้ elevation คือ หนึ่งร้อย นะครับ บวกกับ บี เอส ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดแปดห้าสาม นะครับ enter เราจะได้ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดแปดห้าสาม ค่า elevation ตัวนี้เรากำหนดเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นเท่าไหร่ก็ได้ จะเป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ หรือเป็น สิบ ก็ได้ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วจะกำหนดที่ หนึ่งร้อย นะครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาบวก เอา elevation นะครับ หนึ่งร้อย บวกกับ บี เอส หนึ่งจุดแปดห้าสาม นะครับ จะได้เท่ากับ เอช ไอ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดแปดห้าสาม นะครับ เมื่อเราได้ เอช ไอ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา เอช ไอ นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดแปดห้าสาม นะครับ มาลบกับ ไอ เอฟ เอส ครับ อ่า ตัวนี้เรา copy ไว้ก็ได้นะครับ อ่า โอเคนะ copy แล้วนะครับ ลบด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้าสอง ครับ ตรงนี้คุณจะได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า ต่อมา มาดู เอช ไอ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลบด้วย ไอ เอฟ เอส จะเท่ากับ หนึ่งจุด อ่า สาม ห้าเจ็ด นะครับ ลบด้วย ไอ เอฟ เอส หนึ่งจุดสามห้าเจ็ด จะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย จุดสี่ เก้าหก อ่า เหมือนเดิมครับ เอา เอช ไอ นะครับ เอช ไอ ลบด้วย ไอ เอฟ เอส หนึ่งจุดแปดเก้าห้า นะครับ เท่ากับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ เก้าสิบเก้า จุด เก้า ห้าแปด นะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะว่า เอช ไอ เอช ไอ ตัวนี้ เอช ไอ ตัวนี้นะครับ มันลบนะครับ อ่า เอช ไอ มาอย่างนี้นะครับ อ่า คราวนี้ เมื่อมาถึงนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ คุณมาดูสูตรที่สามครับ สูตรที่สามก็คือ เอช ไอ ลบ ไอ เอฟ เอส เท่ากับ elevation นะครับ สาม สูตรที่สองกับสามคือสูตรเดียวกันนะครับ อ่า ไอ เอฟ เอส กับ เอฟ เอส คือตัวเดียวกัน นะครับ คือสูตรเดียวกันนะครับ เอฟ เอส ไอ เอฟ เอส คือไม้กลางนะ ตัวนี้คือ stay ศูนย์นะครับ ตัวนี้คือ stay ยี่สิบห้า ตัวนี้คือ stay ห้าสิบนะครับ ไม้กลางก็คือ center line นะครับ คราวนี้ center line คืออะไร คือถ้าเป็นถนนใช่ไหมครับ อ่า ถนนนี่นะครับ center line ซี แอล ตัวนี้นะครับ ซี แอล ตัวนี้นะครับ คือค่า ไอ เอฟ เอส นะครับ อ่า ค่า ไอ เอฟ เอส ต่อมานะครับ ก็คือ เราก็มาดูว่าต่อไปนะครับ เป็น เอช ไอ ลบ เอฟ เอส นะครับ อ่า มันก็เท่ากับ elevation อ่าอันนี้มันอาจจะแคบหน่อยนะ นี่ คือสูตรสองสูตรสามเหมือนกันนะครับ คุณก็ เอช ไอ เหมือนเดิมนะครับ เอช ไอ ตัวนี้ เอช ไอ นะครับ ก็ เอช ไอ ลบด้วย สองจุดสี่แปดห้า เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุด สามหกแปด นะ เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดสามหกแปด อ่า เท่ากับ เก้าสิบเก้า จุดสาม หกแปด นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราใช้ทั้งหมดสามสูตรเสร็จแล้ว มันจะวนกลับมาที่สูตรหนึ่งใหม่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เมื่อเรามี elevation แล้วนะครับ อ่า ช่องต่อไปคือเราต้องการรู้ เอช ไอ ครับ ต่อมาแล้วก็เอา elevation ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ บวกกับ บี เอส คือไม้หลังคือ back side นะครับ ก็จะค่าค่าเท่ากับ เอช ไอ นะครับ โดยที่ เราก็ใช้ นะครับ ตรงนี้ elevation นี้นะครับ มาบวกกับ บี เอส เราก็จะได้ค่า เอช ไอ นะครับ ลองดูนะครับ เก้าสิบเก้าจุดสามหกแปด บวกกับ สองจุดเก้าสามศูนย์ นะครับ ได้ค่า เอช ไอ ใหม่เป็น หนึ่ง ศูนย์ สอง จุด สอง เก้า แปด นะครับ เมื่อได้ เอช ไอ ใหม่เสร็จแล้ว นะครับ เมื่อได้ เอช ไอ ใหม่เสร็จแล้วตัวนี้ คืออะไรครับ เราต้องต้องการรู้ เราต้องการรู้อะไรครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น เอฟ เอส เมื่อเราต้องการรู้ เอฟ เอส นะครับ เอฟ เอส เนี่ยคือเราต้องหาอะไรครับ หาเป็นค่า elevation นะครับ ก็เอา เอช ไอ ตัวนี้ลบด้วย หนึ่งจุดเก้าสองเจ็ด นะครับ เอช ไอ หนึ่งศูนย์สองจุดสองเก้าแปด ลบด้วย I ลบด้วย เอฟ เอส หนึ่งจุดเก้าสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ สองเจ็ด นะครับ เมื่อกี้นี้มันบัง ตัวนี้นะก็นี่นะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ค่าใหม่ เป็นค่า elevation ใหม่เข้ามา elevation ใหม่จะอยู่ตรงนี้นะครับ elevation ใหม่ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสามเก้าเจ็ด ครับ เมื่อได้ elevation นี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมา ต่อมานะครับก็คือ ไม้ต่อไปเป็นไม้หลังใช่ไหมครับ เมื่อเป็นไม้หลังเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอา elevation ใช่ไหมครับ เมื่อเป็นไม้หลังเราต้องเอา elevation เนี่ยมาบวกกับ elevation นะครับ ตัวนี้นะ elevation นี้เนี่ยมาบวกกับ backsight นะครับ เราก็จะได้เป็น เอช ไอ ใหม่นะครับ ก็บวกไปนะครับ ก็บวก หนึ่งจุดเจ็ดสองสาม ได้ เอช ไอ ใหม่ครับ เป็น หนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์เก้าสี่ จะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราได้ เอช ไอ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเขาจะให้เราหา ไอ เอฟ เอส ใช่ไหมครับ ไอ เอฟ เอส ตัวนี้ เอช ไอ กับ ไอ เอฟ เอส นะครับ เมื่อเราจะทำการหาค่าต่อมาคือค่า elevation นะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เราต้องหาค่า elevation นะครับ เพราะเรามี เอช ไอ แล้วนะครับ ก็ใช้สูตร สาม ครับ สูตร สาม คือ เอช ไอ ลบ เอฟ เอส นะครับ เท่ากับ elevation นะ ก็มาที่ เอช ไอ นะครับ เอช ไอ ตัวนี้นะ เอช ไอ ตัวนี้นะครับ เอช ไอ มาลบ นี่ครับ เอช ไอ ตัวนี้เรา copy ไว้เลย เราใช้ สอง ครั้ง สาม ครั้ง เราใช้ สาม ครั้งนะ ลบด้วย หนึ่งจุดห้าสี่สาม อ่า elevation ที่ได้มานะครับ อ่า elevation ที่ได้มา เราจะได้ elevation เท่าไหร่ครับ ที่เราได้มา elevation ที่เราได้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดห้าห้าหนึ่ง นะครับ ได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดห้าห้าหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอา อ่า ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาในอย่างนี้ เส้นมันจะโยงมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็เอา ตัว เอช ไอ นะครับ เอช ไอ นะครับมาลบ ครับ ไอ เอฟ เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เอช ไอ คือ หนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์เก้าสี่ ลบด้วย หนึ่งจุด สี่สองสี่ ใช่ไหมครับ จะได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุด หกเจ็ด นะอ่า จะได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์ จุด หกเจ็ด นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาเอา ตัว เอช ไอ นะครับมาลบกับ ตัว เอฟ เอส นะครับก็จะได้ ก็ได้เป็นค่าอ่า elevation นะครับ elevation อ่าเดี๋ยวผมโยงตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ อ่า เอช ไอ ลบ เอฟ เอส ตัวนี้ก็จะ elevation ตัวถัดมานะครับ ก็ลบด้วยตัวนี้นะ ลบด้วย หนึ่งจุดสามห้าเจ็ด นะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ศูนย์จุด เจ็ดสามเจ็ด อ่าโอเคนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมเขียนใหม่ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดหกเจ็ด นะอ่า หนึ่งศูนย์ศูนย์ จุดหกเจ็ด ศูนย์ โอเคนะครับ เห็นไหมครับจากตารางนะครับจากด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายตัวนี้คือที่ผมใช้สูตรคำนวณนะครับ ใช้สูตรคำนวณก็คือ เอช ไอ นะครับ เอช ไอ บวก อี วี ดี อ่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คำนวณ เอช ไอ นะครับคำนวณ เอช ไอ ก็คือใช้ อี วี ดี บวก บี เอส นะครับ อี วี ดี บวก บี เอส เท่ากับ เอช ไอ นะครับเสร็จแล้วก็ เอช ไอ ตัวนี้นะครับ ก็จะลงมานะครับ เอช ไอ ลบกับ ไอ เอฟ เอส จะเข้าเข้ากับ อี วี ดี นะครับ ตัวนี้ เอช ไอ ลบ ไอ เอฟ เอส นะครับเท่า อี วี ดี เหมือนกันนะครับตัวนี้ จะเท่ากันนะครับจะเท่ากันนะครับอันนี้คือผมก็ได้คำนวณมาแล้วนะ อ่าตัวนี้นะ คำนวณมาแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ค่าออกมาตรงกันนะครับคราวนี้มาดูว่า ทำไมตัวนี้นะครับมันถึง แยกกันนะตัวนี้นะจริงๆเนี่ยมันอยู่ในช่องเดียวกันนะมันเขียนในช่องนี้เดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่นี่นะครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็อยู่นี่นะครับ เนี่ยเหมือนผมนะครับก็ สองจุด เก้าสาม นะครับ กับ สองจุดสี่แปดห้า มันอยู่มันอยู่ช่องเดียวกันจริงๆอยู่ช่องเดียวกันนะ แต่ตรงนี้ที่เขาเขียนแยกกันเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาอยากให้เราทำแบบนี้เฉยๆนะครับ แต่จริงๆเป็นในรูปแบบด้านซ้ายมือนะครับ ตามตาราง Excel นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเฉลยนะครับ การคำนวณค่าระดับแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัย หรือมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับ Facebook ส่วนตัวผมชื่อน้ำพุการเดินทางส่วน ไลน์ส่วนตัวชื่อพัชรเทศครับ แล้วพบกันใหม่กับผมนายช่างน้ำพุนะครับ สวัสดีครับ